เอาแล้วก็กราบสวัสดีทุกคนกันได้เลยนะคะผมวันนี้ก็พบกับผมนะครับผม Frezer นะผม วันนี้นะผมเราจะมาเอาชีวิตรอดนะครับผมก่อนก็จะเป็นยังไงผมก็ไปรับชมรับฟังกันเลยนะผม let's go โอเคนะผมก็ต้องเริ่มแบบในการหาเตียงก่อนนะ คือผมอยู่ใกล้หมู่บ้านเลบีซีพอดีเลยนะครับผมเลยจะหาเตียงนะครับ โอเค จะมีเตียงที่ไหนบ้างนะ ผมว่ามันก็ต้องมีอยู่แหละครับผมเพราะว่าบ้านลุงทั้งทีนะครับ ก็ต้องมีเตียงอยู่แล้ว เอาละ ขอเปิดประตูโอ้โหลุงมีเตียงพอดีเลยแถมยังเป็นเตียงสีเหลืองด้วย ผมว่าผมแบบ ผมจะขอค้าประตูหน่อยละกันนะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรเนี่ยเหรอคุณถาม เพราะว่า ผมขี้เกียจครับครับ <laughs> โอเคก็ต้องครับต่อไปเลยนั่นแหละครับ เอาล่ะ โอเค บ้านนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ผมขอไฟหน่อยนะลุง ถ้าไม่มีไฟผมอยู่ไม่ได้ โอเค ขอบคุณครับลุง บ้านนั้นมีน้ำเด้อ หวังว่าลุงจะมีอะไรให้ผมหน่อยนะ โอ้โหลุง ลุงมีแค่เสื้อเกราะหนัง แล้วก็ขนมปังเองเหรอ ผมขอขโมยหน่อยนะลุง ดีจริงๆนะ แต่ลุงไม่ชอบแค่นี้เองอะผมรู้สึกว่าลุงไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย โอเคใส่เสื้อเกราะไปหน่อย โอ้ผมขอขอเอาโคมไฟก่อนเลยแล้วกันนะครับผม อ่า เอาล่ะ ตอนนี้ผม ผมว่าผมขอคราฟเตียงไปอีกสักเตียงหนึ่งนะครับผม โอเค เอาล่ะ คราฟได้แล้วผม และตอนนี้มันเริ่มแบบรู้สึกว่าจะเย็นแล้วนะผม ผมว่าผมต้องหาบ้านหน่อยนะครับผม คือไม่ใช่บ้าน ผมนะ บ้านลุงนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้สร้างบ้านของผมเลย โอเค ผมว่าผมเจอหนึ่งบ้านนะ ผมบ้านอะไรเนี่ย ถูก creeper ระเบิดใช่ไหมเราอ่ะหืม เหมือนกันเลยนี่หว่าถูก creeper ระเบิดอ่ะ เอาล่ะหืมโอเค เฮ้ยเตียงมันวางไม่ได้วะแต่ผมว่าข้างบนนี้ก็สวยดีนะ นี่ครับ หมู่บ้านตอนกลางคืนนี่คือสวยมาก สวยมากกว่าความสวยอ่ะ โอเค ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เอาล่ะ อ๋อตื่นมาแล้วเหรอ เอาผมตกลงมาเฉยเลย เอาเกิน เอาล่ะ ตอนนี้ผมผมว่าผมจะทำการแบบคราฟไม้นะครับ เพราะว่าผมได้คราฟไม้มาจากบ้านของคุณลุงนะ โอเคคราฟบล็อกมาก่อน แล้วผมก็จะคราฟไป stick นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะผมผมจะคราฟแบบที่ขุดหน่อยนะ เพราะว่าผมจะได้เอาไปขุดแร่อะไรอย่างงี้นะ โอเค เอาล่ะ ได้มาแล้ว อืม โอเค ผมว่าผมต้องสร้างบ้านสักเจ็ดคูณเจ็ดนะ ผมขอลบตรงนี้ก่อนละกัน เอาละ stick นายลบให้ได้นะ เอาหวัดดีลุง ลุงเดินมาทำไมหรอ หวัดดีลุง เอาล่ะ อืม ผมว่าผมจะเอานี้มาแลกกับอันนี้แล้วกันนะผมมันจะได้ค้าแบบในเวลาฉุกเฉินนะ โอเค โอ้โห ตรงนี้ไม่มีต้นไม้เลย ต้องไปขึ้นทางเขาทางโน้นนะครับผม ถึงแบบจะเจอ เอาล่ะ ผมแบบต้องระวังหน่อยนะ เผื่อมันมีแบบ skeleton creeper อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าผมขอเอามาแลกกันหน่อยดีกว่า เพราะว่ามันรู้สึกมันจะเป็นนะ ก่อนที่ผมจะไปนี่ผมว่าผมขอสร้างบ้านก่อนนะ โอเค ผมว่าผมจะสร้างสักเจ็ดคูณเจ็ดนะครับผม โอเค อือฮึโอ้โห อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยลบมันก็ได้นะ ผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่แบบผมสร้างเสร็จเลยนะครับผม มันจะได้แบบคลิปมันจะได้ไม่ยาวไง เออ คลิปมันจะได้ไม่ยาว โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้สร้างเสร็จแล้วนะผม คืออันนี้มันเป็นแค่แบบแค่โครงนะ ผมผมจะต้องแบบไปคราฟไม้ครับมงอะไรก่อนนะครับผม ถึงมันจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค วันนี้จะไก่ ถ้าคราฟนี้มันก็นานเหมือนกันนะ ผมก็ต้องขอตัดเหมือนกันนะ ผมก็ขอประทานอภัยนะครับผม ถ้ามันตัดเยอะเกินไป เอาล่ะ ชึบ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  เอาล่ะ ตอนนี้ผมผมได้ก็คราฟเสร็จแล้วนะผม ตอนนี้ผมก็ได้สร้างนี่เป็นหนึ่งแล้วนะ เอาล่ะ ผมจะสร้างสักสามคูณสามนะครับผมนี้นะครับ เสาอะ โอเค วันนี้จะแกะน้อย เอาล่ะเอ้ย ตั้งผิด เดี๋ยวค่อยลบครับ อ่ะสอง โอเค อุ้ย เจ็บ โอเค ต่อไปก็ขอลบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมจะได้สร้างเป็นแบบ สร้างเป็น บ้านไปเลยนะครับผม มันจะได้แบบดูง่ายๆไปเลยนะ เอาละ ชิป วาง วาง ผมว่าผมจะทำเป็นหน้าต่างไว้หน่อยนะครับผม มันจะได้แบบดูดีๆอะไรหน่อยนะ โอเค โอเค เอาละ ต่อไปก็หน้าต่าง ชึบ ชึบ โอเค หน้าต่างนี่คือผมยังหาหินไม่เจอนะ เพราะผมยังหาหินไม่เจอผมเลยยังสร้างเตาเผาอะไรไม่ได้ เอาละ ผมว่าผมจะทำประตูสักตรงนี้แล้วกันนะครับผม เพราะฉะนั้นโอเคหมด เพราะฉะนั้นผมจะตั้งเป็นตรงนี้นะครับผม นี่ครับผม ผมจะสร้างประตูตรงที่ผมขึ้นไปเหยียบนะ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับผม ผมแบบผมจะทำหน้าต่างไว้ตรงที่ผมวางบล็อกเมื่อกี้นะ โอเค ผม เนี่ยผมผมต้องขุดบล็อกตรงนี้หน่อยนะ เพราะผมจะวางไว้ตรงนั้นนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผม อะไรดังขนาดนั้น <laughs> เอาล่ะ ต่อไปก็จะประตูนะครับผม ประตูที่ผมไม่ได้คราฟนะครับผม โอ๊กดอ เอาล่ะ แล้วก็วางข้างบนไป ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปนะผม ผมเหลือห้าบล็อกนะ ผมจะทำการปิดตรงนี้หน่อยนะครับผม โอเค ผมจะลบพื้นหน่อยนะครับ โอเค ผมขอดูตรงนี้ก่อน โอเค ลบพื้นเลยนะครับ ผมสามารถลบได้แค่ห้านะครับผม โอเค ห้า ชึบ ชึบ แล้วก็ต้องรออีกสักอันหนึ่งนะครับผม เอาล่ะ ผมต้องขอลบตรงนี้หน่อยนะประตู แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันวางได้ใหม่ เอาล่ะ กระโดดก่อน ปึ๊บ วางประตู โอเค ได้แล้ว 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 โอเค อือหือ ต่อไป ฉันก็ไม่มีอะไรจะคราฟแล้วล่ะ เพราะมันยังแบบคราฟอะไรไม่ได้นะ ผมต้องเอาบล็อกไม้หนึ่งไปวางตรงนั้นก่อนนะผม โอเค แล้วผมค่อยไปตัดออกไปตัดไม้ใหม่นะครับ ออกไปตัดไม้ก็เป็นอย่างนี้เลยครับ เอาล่ะ ทีนี้สร้างโคบ้านได้เสร็จแล้วนะครับผม โอ้ยผมจะต้องออกไปตัดไม้ก่อนนะ บ้านผมแนะนำผมให้บ้านอยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับผม เพราะว่าเราแบบจะได้สามารถคราฟของอะไรได้ครับผมเวลาที่เราต้องการนะครับผม ตอนผมตัดไม้ผมก็เสื้อจำเป็นต้องขอตัดเหมือนกันนะ เพราะผมตัดตัดไปตอนที่ตัดต้นไม้เสร็จนะครับผม เอาละ โอเคแล้วผมตอนนี้ผมก็กำลังตัดต้นไม้อยู่นะครับผม เพราะว่าเส้นทางการเดินมันแบบมันไกลไงมันตั้งห้าหมื่นล้านกิโลเมตรอะเออ <laughs> เอาละ อืม ผม ผมว่าก็ดีนั่นแหละเนาะ แล้วผมจะสอขอเก็บแกะไปสักสองสามตัวแล้วกันนะ เอาละโอเค อือหือตอนผมจะไปนะผมผมขอเก็บแกะสักหนึ่งตัวแล้วกันนะ โอเควันนี้จะแกะจะแกะแกอย่าหนีฉันแซ่ จะแกะโง่แกทำให้ฉันดูแย่เอาล่ะโอเคได้ปลาแล้ว ผมนี่จะปกติผมจะขุดไม้ยี่สิบสองไม้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันจะได้แบบมีประทังรองเอาไว้ด้วยนะ ถ้าจะให้มันหกสิบสี่เหมือนกันนี่ผมว่าผมต้องขุดสัก เอาประมาณยี่สิบสองมาบวกยี่สิบสองผมก็ต้องขุดตั้งสี่สิบสี่บล็อกเนี่ย เอาล่ะ ผมว่าผมคงต้องแบบปิดประตูกั้นไว้ด้วยนะครับผมมันจะได้แบบ ไม่มีแบบ skeleton มาผมเพราะผมยังไม่มีกระจกนะ ไม่ขอประทานอภัยแล้วผมตอนนี้ผมอยู่ข้างนอก เอาล่ะ ชึบผมต้องหาของก่อนนะ อืมตรงนี้น่าจะได้นะ โอเคก่อนผมจะเติมนะผมขอขึ้นไปวางหลังคาก่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวต้องคราฟตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าไม่คราฟมันไม่ได้ผมต้องวางหลังคาด้วยไงเพราะฉะนั้นผมเลยต้องคราฟนะครับผม เอาล่ะ ชึบชึบชึบจิ๊บจิ๊บ จิ๊บโอเค เอาล่ะแล้วก็ต้องขึ้นไปวางหลังคาต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะเอามาแทนกับขนแกะ เอาล่ะจึ๊บ อืมเอาล่ะตรงนี้นะผม เดี๋ยวผมค่อยไปลบที่หลังนะครับเอาล่ะ เฮ้ยมันตกอีกแล้วเกิน วางเลยนะเฮ้ยวางไม่ติดเฉย ผมวางตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะบล็อกมีเหลือเฟือ เอาล่ะ อืม ต่อไปก็ต้องวางตรงนี้ก่อนนะครับผม เอาล่ะ โอเค มันวางไม่ถึงผมก็ต้องไปอีกแล้ว เกิน วางไม่ถึงอีกแล้ว เด็กก็เล็กแต่ตัวแต่หัวใจผมโตแล้ว เอาล่ะ ชึบชึบ โอเค วางไม่ถึงอีกแล้ว ไกลแค่ห้าเมตรเองนะ คุณวางไม่ถึงแล้วเหรอ เกินไป เกินไป เอ้าทำไมขนาดนี้คุณวางถึงล่ะครับ ผมผมสงสัยจริงๆนะ โอ้โห วางไม่ได้พอดีเลย ผมเอาอันนี้ไปวางก่อนละกัน เออ เพราะผมไม่ได้เล่นในคอมนะ มันก็จะวางแบบช้าๆไปหน่อย ถ้าเป็นในคอมมันก็แบบจะเร็วๆไปหน่อยนะ โอเค ทุกคนอาจจะถามว่าผมใช้แอปอะไรตัดนะครับผมก็ดูตรงโปรไฟล์ได้เลยนะไข่มัสโต แล้วก็ผมเพิ่งเล่น minecraft ได้แค่แบบได้แค่ สองเดือนเองเนาะ ผมเพิ่งเล่น minecraft ได้แค่สองเดือนนะครับ ความรู้ใน minecraft ก็ มีไม่มากเนาะ เอาล่ะชิบ ผมเพิ่งเล่นตั้งแต่เวอร์ชั่น หนึ่งจุดสิบหก มาครับผม โอเค ผมว่าผมจะวางไฟไว้ตรงนี้นี่ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะผม ผมว่าผม ต้องวางไฟก่อน แล้วก็ค่อยวางบ้าน โอเค ผมจะเก็บไฟไว้สักสองดอกนะครับผม โอเค แล้วก็ขุดไปเลย ตอนนี้เนี่ยผมแบบต้องทำต้องการทำอุปกรณ์มากเลยนะผม เอาละ แล้วก็ขุดดินต่อ ดินนี่สามารถช่วยได้เยอะเลยนะครับผม จริงๆผมก็อยากสร้างบ้านด้วยดินนะ แต่ผมไม่เอาดีกว่าดินมันแบบมันไม่ทนทานอ่ะเนอะ ไปต่อเลย เอาละ ถ้าเสียงดังเกินไปก็ขอประทานอภัยด้วยเนาะ เอาละครับผม แล้วผมก็จะขุดดินนะผม ผมว่ามันน่าจะวางได้อยู่นะ ขุดดินให้ครบก่อนนะครับผม ซึ่งขุดดินนะผม ผมก็แบบจำเป็นต้องตัดด้วยนะ เวลาขุดดินนะถ้าไม่ตัดก็คือไม่ได้นะครับผม ผมว่าผมมีลางสังหรณ์ที่รู้สึกแปลกๆนะครับผม ลางสังหรณ์ของผม มันแปลกๆมาก เอาละ วางตรงนี้ไปเลย ชิป ทุกคน ทุกคนเห็นธนูนั่นไหมครับ เมื่อกี้ skeleton มันมาโจมตีผมครับ ผมจึงต้องปิดหน้าต่างไว้นะ เพราะว่าผมยังไม่มีกระจก <laughs> skeleton มันมาโจมตีผมเฉย ผมรู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดีอีกแล้วนะ เหมือนแบบจะเจอ skeleton อีกอะ ผมมีตัวตี skeleton ของแท้เลยนะ แต่ผมไม่กล้าตี Enderman หรอก ใครชอบตีนะ เฮ้ยเฮ้ย skeleton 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 เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง skeleton อย่าเพิ่งยิงค่อยเด้อ โอ้โห ค่อยคือเจ็บหลายเท่ แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งยิงควาย เอาล่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงนะ ขอเก็บก่อน ขอเก็บก่อน โอ้ย โอ้โห เริ่มเปิดก่อนเลยเหรอ สเกล สเกลแกเริ่มเปิดก่อนเลยใช่ไหม นี่ฉันยังไม่ได้เปิดแกนะ แกมาเปิดฉันก่อนนะสเกล เอาละนะ ในเมื่อแกทำฉันอย่างนี้แล้วก็จะขอไม่ปราณีพวกแกแล้วนะ สเกล เอาแล้วนะ ดูสิวันไหนจะกล้าสู้กับฉันไหมสเกล ฉันก็จะวางแผนโดยการฉันจะเอานี่ไปเอาฟางก่อน นี่วางก่อน โอ้โห โดนยิงด้วยเกิน เกาะหนังจะแตกละเกิน โอเค ผมต้องย่อหน่อยนะครับผม เพื่อไม่ให้มันยิงโดน สเกล ฉันจะวิ่งเข้าไปชาร์จแก เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ไม่โดน ไม่โดนฉันหรอกไอ้สเกล มาเซ่ฝีมือการยิงของแกมันยังไม่เท่าฉันหรอกเฟ้ย ไอ้สเกลบ้า เอาล่ะ ผมว่าลุงครับ ผมขอไฟหน่อยนะ โอ๊ย ลุงข้างในของลุงมีอันนี้ด้วย ของลุงจะมีอะไรบ้างนะ โอ้โห ลุง ลุงไม่ต่างอะไรจากบ้านที่ผมค้ามาครั้งแรกเลย อื้อหือลุงเกิน ลุง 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 เอาล่ะ โอเค อือฮึ อ่ะฮะ ลุง ผมขอไฟหน่อยเด้อ แต่ก่อนผมขอไฟ ผมขอคราฟตรงนี้ก่อนละกัน จึ๊บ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  เขากระดูกของ skeleton นี้ ผมอยากให้มีหมาในเกม Minecraft จัง มันน่าจะมีแล้วใช่ไหมหมา ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ใครรู้คอมเมนต์หน่อยเด้อ เพราะว่าเล่น Minecraft ได้แค่สองเดือนก็เป็นอย่างนี้นั่นแหละ นี่แหละ ผมว่าผมจะ craft เตียงไปสักอีกหนึ่งดอกนะครับ โอเคโอเค เอาล่ะ ตอนนี้ก็มีเตียงครบแล้ว ผมจะแลกเตียงผมเพื่อให้แบบดีๆผมว่าผมไม่มีเตียงหายไป เอาล่ะ โอเค ก่อนอื่นนะครับผม ผมว่า ผมแบบต้องกลับไปบ้านก่อนนะ จะไอเอาอะไรไปเก็บนะครับผม มันจะได้แบบเต็มๆเลยนะ ทำไมคลิปนี้ถอนหายใจเยอะจัง <laughs> เอาล่ะ ต่อไปผมผมจะวางเตียงไว้หนึ่งอันนะฮะ โอเค คลิปนี้ไม่ถึงสิบห้านาทีนะครับ เอาล่ะ แล้วต่อไปก็เอากล่องนี้มาวาง ผมจะวางเป็นทีละโซนนะ โอเค วางไปหนึ่งโซนนี้เลย เอาล่ะ เอาล่ะ อืม ผมว่าผมต้องทำการลบหน้าต่างไปหน่อยนะ เพราะว่ามันจะได้แบบมีแสงอะไรเข้ามาหน่อย เดี๋ยวมันนอนไม่ได้ เอาเปิดสักรูเดียวก็พอนะผม เพื่อป้องกันเวลาไอ้สเกลมาโจมตีนะครับ โอเค โอเค ตึ๊บ ทำไมช้าจังหู้ เอาละ โอเควางได้แล้ว ต่อไปก็ ผมว่าผมจะเอามุมหัวหน้าต่างนะ แต่เดี๋ยวเวลานอนพวกมันยิงโดนหัวผม ไม่เอาดีกว่า มาละ ขุดตรงนี้หน่อย เอาช้าเกิน เอาละ แล้วก็ไปเก็บมาต่อ อือหือ นี่ก็น่าจะได้แล้วล่ะ
โดน
อ้าว แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม
เมื่อกี้โดนยิง เจ็บมาก
ก็อย่าลืมผมคือสำคัญถึงความสำคัญเลยเด้อ
เอาล่ะ
อย่าลืมผมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง
ผมว่าผมต้องไป
แล้ว แล้วก็ให้กดไลค์ให้ช่องผมด้วยเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม
เอาไฟเพิ่มมาแล้ว นี่ขอไฟหน่อยสิ
สวัสดีครับ
เย้